สิบเก้า
รอด้วยค่ะ ก๊อฟฉันบอกแกแล้วว่าอย่ารีบ
นี่ไปชั้นไหนคะ
ฉันยี่สิบอุ้ยขัดใจจริงๆเลยแต่เมื่อกี้หล่อมากจริง
จริงปะเนี่ย
จริงเนี่ยรีบเติมแต่มึงมึงคิดเหมือนกูนะ
ว่า
ยังไม่อยากรีบเลยยะ
ก็เหมือนกันนะสิ
ใช่ไหมเออ
นี่แต่งงานไม่เสร็จเลยเนี่ย
อืมแต่งแล้วแม่จ๋าเจอ แวะหาที่รักฉันแป๊บหนึ่งได้ไหม
ที่ไหนอะ
น้องอาร์มอยู่ชั้นสิบสาม
ชั้นที่สาม
ชั้นสิบสามแก
จัดไป
อืมนิดนึงนิดนึงนิดนึงตัวเวลา
เอ้า
อืม แก แต่ฉันว่ามันไม่พอหรอก
อือฮึ ทำไมล่ะ
เราก็ อีกสักชั้นเป็นแหละเออ
ได้ได้ไม่เป็นไร
นี่คุณทำอะไรกันนะคะ คุณรู้ไหมคะว่ากดลิฟต์ครั้งหนึ่งเนี่ยเท่ากับเงินห้าบาทเลยนะคะ
หรอ อืม โทษละกันโทษละกัน อีนี้อะไรของเขา แล้วแกไม่ไปหาน้องตั้มหรอ อ๋อ
ฉันจะไปหาน้องเจสัน
อุ้ยเปลี่ยนผู้ชายอีกแล้วโอ้โห
เป๋ก็เหมือนอย่างเธอนั่นแหละฉันไปฉันสิบหกแวะแวะสักหน่อยนึงนะจัดไป
เฮ้ย นี่พวกคุณเล่นอะไรกันคะเนี่ย นี่ฉันรีบนะคะ ฉันต้องรีบไปคุยงานกับลูกค้า
มันจะเป็นอะไรไปล่ะเธอแวะแวะนิดนิดหน่อยหน่อย
เออแวะนิดเดียวเองเป็นไร
เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะแป๊บเดียวเองโอ้ยฉันก็อยากเห็นหน้าเหมือนกันอยากเห็นหน้าเหมือนกัน
เออ หล่อมากหล่อมากอ่ะแวะชั้นสิบสี่
อยากเห็นเหมือนกัน ชั้นสิบหก
เออ
ปิ้งหนงปิ้งหนง
เออไปหาน้องเจสันเสร็จแล้วว่าก็อย่าลืมแวะสั่งกาแฟฉันด้วยชั้นสิบแปดพรุ่งนี้
กินกินสั่งแต่วันนี้เลยเหรอเธอ
ใช่จ้าเพราะว่ามันเป็น rare item แวะแวะแวะ
โอ้ย อื
อืมเลิศ
ม
โอ้
อะไร
มันไม่รีบเหรอแกเนาะ
ได้ทั้งวัน
อืม
คุณบอกว่าไม่รีบใช่ไหมคะ
ก็ไม่รีบนะ
ไม่รีบเป็นนี่
ใช่
ชั้นสิบสอง
งั้นคุณอะจะต้องเสียใจ
นี่อะไรอยู่ในใจเนี่ย เฮ้ย
กลับมานี่ก่อน โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอีก๊อฟอีก๊อฟอะไรกับกูอีกนะโอ๊ย
อะไร ลิ้นขากันดิ
ติดแต่ต่อเนี่ยอีก๊อฟก้มลงเดี๋ยวก่อน
จริงเหรอโอ้ยหนักกว่าเดิมอีก
โอ้โห
อีงามเอ้ย